ยายไปไหน
ไปตลาดครับ
ตลาดฝั่งไหนอะ
นู้นฝั่งนู้น ใช่ครับ
ยายมีโลก
ไปตลาดอีกแล้วนะคะเพื่อนๆลืม ลืมไปตลาดเลยวันนี้เสบียงหมดเกลี้ยงตู้เลยค่ะ แล้วก็ <coughs> มีแต่มีแต่ปลานิดหนึ่งเนาะ ลูกลูกคนเล็กเขาไม่กินปลานะคะ ต้องรีบไปหาซื้อมาก่อน <laughs> หนาวเหรอ <laughs> โอ้ยลืม ปาดลืมใส่หมวกมาค่ะพี่น้อง โอ้ยร้อน ตอนนี้ตอนนี้สี่โมงนะคะ แดดก็ยังร้อนอยู่เลยนะคะ โอ้ย <coughs> ลืมใส่หมวกมาเนาะ โอ้ยตายแล้วลูกอีแม่ดำเมิดแล้วเด้ค่ะ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละก็มี <coughs> ชีวิตประจำวันของเราเนาะ ชีวิตประจำของเราของไอของเรานะคะ วันนี้ว่า จะทำอะไร จะทำอะไรทานเนาะ เดี๋ยวค่อยดูไป ไปแม่ครัวนะเพื่อนๆมาค่ะมาค่ะใครจะไป ไปด้วยค่ะมาเลย มาน่ะยายเล็กไม่ได้บอกลูกสาวหรอกเนาะ บอกเดี๋ยวใครจะไม่ให้เรามาคนเดียวอีก เพราะว่าลูกสาวเขาเขาอยู่ ตอนนี้เขานอนอยู่ <coughs> เราก็ไม่อยากจะกวนเขาเนาะ แค่คือแค่นิดๆหน่อยๆนะคะ
วันนี้ทุ่มหนึ่งเขาประกาศว่า ทุ่มหนึ่ง มันมีไลน์อยู่บ้างคุณประกาศ มันคุณไม่ต้องมาปิดประกาศเองเลย เนี่ยเออเดี๋ยวผมบอกให้นี้ทำ ไม่งั้นไม่งั้น มันมันจะคุณมันจะเสีย เพราะอะไรวะ โอ้เด็กๆมันไม่ได้
มาตลาดเย็นเลยนะคะพี่น้อง โอ้ย คนเยอะนะคะคน คนเยอะมากคึกคักเลยค่ะ คนเยอะมากนะคะคึกคักมาก คนเยอะนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้ไส้กรอกไส้กรอกโอ้ยไส้กรอก ไส้กรอก โอ้ยมีตังค์ที่ไหนซื้อไส้กรอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวหาตังค์ก่อน ไส้กรอกนะคะไส้กรอกค่ะ ลืม ลืมเอากระตังมา เอา อันนี้สองสามไม้ กินไส้กรอกนะคะพี่น้อง นอน ลืมว่าตังอยู่ในกระเป๋านู่นอืม พอพอเปลี่ยน พอเปลี่ยนกระเป๋าปุ๊บลืมทันทีเลย จะไปกดเมื่อกี้เนี่ย ที่ที่เราอุ่นใจที่เราพกโทรศัพท์ไง ตอนนี้เขาอะไรก็สแกนนะ วันก่อนนะไปตลาดนู่นน่ะ ตลาดตรง ตรงนั้นนะนะไอ ไปตังค์ไม่ได้ถือไปสักบาทนะ ไปหาซื้อของก็บอกว่า ร้านเล็กๆแล้วก็เกรงใจเขาเนาะ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าสแกนได้ก็ ดีนะคะทันสมัยเนาะ มันก็พูดปัดพูดปัดนะคะพี่น้อง มากันโอ้ย วันวันนี้ก็เป็น อีกวันนะคะ โอ้ย เหนื่อย ไปอีกชุดแล้วก็มาอีกชุดนะคะ ฝุ่นมันเยอะไปไหนก็ถ้าเราไม่ไม่ปิดเน็ตไม่ปิดอะไรไม่ได้หรอกค่ะเพื่อนๆ ถึงบ้านแล้วค่ะ คุณค่ะ มาถึง มาถึงจากตลาดนะคะเพื่อนๆต้องต้องมารีบนะคะ คือที่ขาหมูที่เขาเขาเนี่ยเป็นชิ้นๆแล้วนะ เอามาก็นั่นเลยนะคะ ว่าจะต้มใส่เห็ดนะคะเมื่อเช้าซื้อเห็ดเขาไว้กิโลหนึ่งเนาะ โลละยี่สิบห้าบาท นี่แหละ อันนี้ก็เหลืออยู่หน่อยเดียวเนาะ ไม่ได้ซื้อมาอีก เรารีบนะคะ เพราะว่าเย็นแล้วเนาะ ลืมนะคะพี่น้อง มัวแต่มัว มัวแต่ไลฟ์สด ลืมลืมไปหากับข้าวหรือว่า หมูหมดตู้เหลือแต่ ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้กับแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ